คลิปนี้ขอไว้อาลัยแล้วก็สดุดีให้กับอีกหนึ่งทหารกล้าของไทยนะครับ นั่นก็คือพลทหารพิทยุทธซึ่งได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ ตามรายงานเนี่ยบอกนะครับว่าพลทหารพิทยุทธนั้นเขามีโรคประจำตัวนะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีอาการอาเจียนเป็นเลือดนะครับ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นทางต้นสังกัดอนุญาตให้เจ้าตัวเนี่ยไปพักได้ แต่เนื่องจากว่ามีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็รักชาติ เห็นว่าสถานการณ์ยังไม่ปกตินะครับ ก็ยังคงปฏิบัติงาน เพื่อปกป้องอธิปไตย แล้วก็ปกป้องความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ที่ฐานที่มั่นปราสาทตาเมือนธมนะครับ จนกระทั่งเมื่อช่วงเย็นวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเจ้าตัวเกิดอาการวูบอย่างกระทันหันนะครับ แล้วก็เสียชีวิตไปอย่างสงบนะครับ เจ้าตัวมีอายุกว่า 20 ปีนะ อายุยังไม่เยอะเลยนะครับ เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มีจิตใจกล้าหาญเข้ามาปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีชื่อเสียงที่ค่อนข้างโด่งดังเลยนะครับ ในโลกโซเชียลมีเดีย หลังจากออกมาปะทะคารม จำได้ไหมครับ กับแพนโมนิก้า แพนโมนิก้าที่มาแหกปากที่บริเวณทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมนะครับ ที่ด่าทหารไทยเสียหายๆเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้พลทหารพิทยุทธนั้น ออกมาตอบโต้ แล้วก็ปกป้อง เกียรติและก็ศักดิ์ศรีของทหารไทยอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ และสถานการณ์การสู้รบเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวก็เป็นส่วนร่วมนะครับที่สามารถคุ้มครองนะครับ แล้วก็ปกป้องฐานที่มั่นของปราสาทตาเมือนธมเอาไว้ได้อย่างเต็มเกียรติภูมินะครับ แต่ท้ายสุดเนี่ยภายหลังจากการสู้รบสงบลง ก็ดันมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ หลังจากนี้รอฟังผลการชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเจ้าตัวนั้นเสียชีวิตด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทหารกล้าที่พลีชีพในการสู้รบครั้งนี้ และเชื่อว่าจะได้รับการตอบแทนดูแลอย่างสมศักดิ์ศรีเหมือนกับนายทหารอีกหลายท่านนะครับ ที่สูญเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะครับ ยุคลชนข่าว ยุคลวิเศษสังก็ขอแสดงความสดุดี แล้วก็ขอไว้อาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้ หลังจากนี้ศพของพลทหารพิทยุทธนะครับ ก็จะถูกนำส่งกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ เห็นบอกว่าอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็เป็นข่าวจริงนะครับ หลายท่านที่แรกก็เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นข่าวจริงหรือไม่จริงข่าวปลอมหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นคนดัง หลังจากปะทะคารมกับแพนโมนิก้าก่อนหน้านี้นะครับ สรุปก็คือยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นข่าวจริงนะครับ ก็เป็นความสูญเสียที่ผมเชื่อว่า มันไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ แต่จะชื่นชมหัวจิตหัวใจจริงๆนะครับ ขนาดไม่สบายแล้วนะครับ อาเจียนเป็นเลือดนะครับ หมอก็ให้พักนะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมพักอะนะ อยากปฏิบัติหน้าที่ในฐานที่มั่นเพื่อคุ้มครองอธิปไตยของประเทศไทยต่อไป คือต้องสดุดีนะฮะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อ แล้วก็ยกย่องเชิดชูเกียรติของวีรบุรุษผู้นี้อีกหนึ่งท่านครับ